ดู
ชุดมาเหรอ
เขาบอกว่าให้ติดตามเขาคนเนี้ย
ตัวใหญ่มา
Guys follow me โอเค มีหนุ่มใจดีเขาบอกว่าให้ follow เขาไป
ทางไหนอะพี่ <chuckles>
ทางนี้จ้ะ ทางนี้จ้ะเด็กๆ
Let's go เขาบอก let's go เร็วเร็วเร็ว
ตามหัวส้มมานะ ตามหัวส้มมานะ
มีตู้ล็อกเกอร์ด้วย
โอเค พร้อมยังเนี่ยเขาถาม go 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 go
เฮ้ย เขานับด้วยว่ะ
อิหยัง อิหยัง อิ หยัง
three two one
มันมีอะไร
น่าต้องวิ่งน่าต้องวิ่งไม่ออกซ้ายเหรอ
Go เราว่าจะต้องมีผีตามเราเปล่า?
เราไม่เห็นมีผีตามเรานะ
ต้องเห็น
ไอ้หมอนี่มัน
มันหลอกอะไรเราเปล่าเนี่ยรัน
จะให้เลี้ยวซ้าย
มันมาช่วยเหลือ แต่ว่ามันก็ทำให้เราระทึกมากขึ้นนะ
จริงค่ะ
อะไรอ่ะ
เอ็นพีซีใน
รันเหรอ
map เปล่าเนี่ย
มีอะไรเฮ้ยเฮ้ยมีผีจริงด้วย
นั่นไง คุณนามิ
ใช่แม่มึง
เราเห็นผี เราเห็นผีแล้ว
มีหน้าจอด้วย
เสียง เสียงตัดไปแล้วหนึ่ง
ว้า ว้า
<laughs> มีหน้าจอด้วย ไอ้เปรตที่มันตั้งใจหรือเปล่าน่ะ โอ๊ย ข้างหลังข้างหลัง
มันคงไม่ได้ตั้งใจหรอกแต่ไอ้ผีไอ้ผี
เฮ้ยคุณนามิ
คุณอ้อไอ้ผี ไอ้ผีมันซูมมาคนน่ากลัว คนน่ากลัว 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 เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
แล้วทำไมมัน
มันตามเราเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
วิ่งไล่ผม
เรากลับ เรากลับมันไม่
นี่
คุณอ้อ
ตาม
คือมัน
มันตามคุณมันตามคุณ
เรามันไม่ตามเรา
ไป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 
ไปๆๆ Go
ไอ้หมอนี่มันรออยู่ไอ้หมอนี่มันรออยู่เร็ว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 
Go Go
เออ
มันเรียกใหญ่เลย come here guy เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ย คุณดูคุณดูรูปนั้นดิ
แล้ว แล้วโม่ถูกทิ้งไว้ข้างหลังอ่ะ
ใช่ใช่รูปนั่นแหละ
โบ้โบ้กลับมา
อันนี้ว่าวิ่งตามผี
โม่ โม่ โม่วิ่งตามผีมา อา นั่นแหละโบ้โบ้ทางนี้โบ้
นี่นี่นี่โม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 
โบ้
ไม่ได้แล้วมันกำลังซูมจอ
ไปไหนประตูทำไมประตูยังไม่ถูกเปิดอ่ะ ไม่ไม่มันบอกให้ run ต่อ run ต่อ run ต่อ
อุ๊ย วิ่งตามต่อเหรอ
โอ้ยผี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 
เฮ้ย แต่มันให้เลี้ยวทางนี้นี่
คุณอ้อมไม่ได้ คุณอ้อมไม่ได้ไม่ได้
ไปกันต่อ
เสียงดังมากเลยอ่ะว้าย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 
ว้ายแม่มึง รอบที่สอง ก็ยังตกใจอีก <chuckles>
มันมีมันคนละตัวกันอันนี้คือแม่แม่ชรีแม่ชรี เราต้อง thank you มันก่อนนะคะ
อะไรอะ Daddy จัง แล้วสินะ
แม่มึงเอ๊ย
จับทางกูบานมึงนี่อีผีอีสเหลยแม่ง
มันยิ้มด้วยคุณไม่เห็นเปีล่าเมื่อกี้มันยิ้มด้วยอี
สงสารผ
ข้างหน้ามีอีกนะเธอ
เออ
จริงปะเนี่ย
จริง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 ไม่ไม่อยากแกล้งแล้วสงสาร
ไหนอะ
เกลียดมาก
วายตึงดึงไอ้นี่ไม่เท่าไหร่ไอ้นี่ยังยิ้มอ่อนโอเคอยู่
โอ๊ย